เพิ่งจะกินค่ะเพื่อนๆ36 องศานี่ก็ถือว่าร้อนจัดละ แต่เดี๋ยวนี้น่ะ40 ขึ้นค่ะ ช่วง 2-3 วันมานี้นะ ไม่รู้จะกินอะไรดีถึงจะ คลายร้อน สวัสดีค่ะ ได้ เลยมากินน้ำแข็งใสค่ะเพื่อนๆน้ำแข็งใส สมัยก่อนเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็จะทำร้อนได้ เลยมากินน้ำแข็งใสค่ะเพื่อนๆน้ำแข็งใส สมัยก่อนเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็จะทำเย็นกันจ้า หวานเย็นนะคะ ชื่นใจค่ะ นะคะ เอาลูกหมอนที่ของสองนะคะ หวานเย็น ชื่นได้ เลยมากินน้ำแข็งใสค่ะเพื่อนๆน้ำแข็งใส สมัยก่อนเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็จะทำ 10 องศาขึ้น ร่างกายของเราก็ต้องปรับ ให้เข้ากับอุณหภูมิได้กัน ที่ร้าน นะคะ กินใบหม่อนด้วย <laughs> กินลูกหม่อน ลูกหม่อนค่ะเพื่อนๆ ปกติบางปีน่ะเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะว่ามันจะร้อน มากมาปีนี้มันมีเรื่องของธรรมชาติเนาะ เมษามันก็ร้อนเป็นเรื่องธรรมชาติตั้งแต่โบราณ ว่ามาแล้วล่ะ แต่ว่าแบบ นับวันได้เลยค่ะมันร้อนเนี่ย สมัยก่อนนะถ้าร้อน35ถุงดีๆ แล้วก็เอาไปวางเอาไปใส่ตู้เย็นครับ สวัสดีค่ะ กัน ที่ร้าน แบบ นับวันได้เลยค่ะมันร้อนเนี่ย สมัยก่อนนะถ้าร้อน35 มาต้มใส่น้ำเชื่อมเนี่ย แล้วก็เอาถุงเล็กๆมากรอกน้ำแดงนี่แหละ แล้วก็แบบ นับวันได้เลยค่ะมันร้อนเนี่ย สมัยก่อนนะถ้าร้อน35 10 องศาขึ้น ร่างกายของเราก็ต้องปรับ ให้เข้ากับอุณหภูมิได้เพื่อน ชื่นใจนะคะค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า ก็เห็นนะเขาขายมานานแล้วล่ะแต่ก็เพิ่งจะกิน อร่อยดีค่ะเพื่อนๆถุงดีๆแล้วก็เอาไปวางเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะพ้นได้ เลยมากินน้ำแข็งใสค่ะเพื่อนๆน้ำแข็งใส สมัยก่อนเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็จะทำ แบบ นับวันได้เลยค่ะมันร้อนเนี่ย สมัยก่อนนะถ้าร้อน35ถุงดีๆแล้วก็เอาไปวางเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะวันนี้ ไม่รู้จะทานอะไรดีก็เลย ทานหวานเย็นค่ะ และทานหวานเย็น ความรู้สึกว่ามันร้อนมากค่ะเพื่อนๆร้อน ความรู้สึกว่ามันร้อนมากค่ะเพื่อนๆร้อนที่คลองสองนะคะหวานเย็น ชื่อนี้ ไม่รู้จะทานอะไรดีก็เลย ทานหวานเย็นค่ะ และทานหวานร้อนได้ เลยมากินน้ำแข็งใสค่ะเพื่อนๆน้ำแข็งใส สมัยก่อนเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็จะทำ ความรู้สึกว่ามันร้อนมากค่ะเพื่อนๆร้อนถุงดีๆแล้วก็เอาไปวางเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะพ้นได้ เลยมากินน้ำแข็งใสค่ะเพื่อนๆน้ำแข็งใส สมัยก่อนเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็จะทำ เย็นกันจ้า หวานเย็นนะคะ ชื่นใจค่ะ นะคะ เอาลูกใหม่เนาะ เราถึงจะ ทนอยู่กับความร้อนได้ ค่ะความร้อนมัน ปกติบางปีน่ะเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะว่ามันจะร้อน มากมาปีนี้มันมีมาประดับ อร่อยดีค่ะ หวานเย็น ชื่นใจ อากาศร้อนๆค่ะ กินใบหม่อนด้วย <laughs> กินลูกหม่อน ลูกหม่อนค่ะเพื่อนๆ ก็เห็นว่าเขาขายมานานแล้วล่ะ แต่ก็เพิ่งจะกิน อร่อยดีค่ะเพื่อนๆชื่นใจค่ะ ก็บรรเทาไปได้ ความร้อน ความร้อนเย็นกันจ้า หวานเย็นนะคะ ชื่นใจค่ะ นะคะ เอาลูกหวานเย็นค่ะเพื่อนๆหวานเย็น หวานเย็นก็ จะเอา น้ำแดงเนาะน้ำแดง หวานเย็นค่ะเพื่อนๆหวานเย็น หวานเย็นก็ จะเอา น้ำแดงเนาะน้ำแดง ทานหวานเย็นกันจ้า หวานเย็นร้อนๆมาทานของเย็นๆก็เห็นว่าเขาขายมานานแล้วล่ะ แต่ก็เพิ่งจะกิน อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนๆมาทานหวานเย็นถุงดีๆแล้วก็เอาไปวางเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะชื่นใจค่ะ ก็บรรเทาไปได้ ความร้อน ความร้อน มันร้อนมากค่ะเพื่อนๆ เมษา จริงๆเนี่ยมันก็น่าจะ เป็นเรื่อง มาต้มใส่น้ำเชื่อมเนี่ย แล้วก็เอาถุงเล็กๆมากรอกน้ำแดงนี่แหละ แล้วก็36 องศานี่ก็ถือว่าร้อนจัดละ แต่เดี๋ยวนี้น่ะ40 ขึ้นค่ะ ช่วง 2-3 วันมานี้นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนๆมาทานหวานเย็น ทานหวานเย็นกันจ้า หวานเย็นร้อนๆมาทานของเย็นๆ36 องศานี่ก็ถือว่าร้อนจัดละ แต่เดี๋ยวนี้น่ะ40 ขึ้นค่ะ ช่วง 2-3 วันมานี้นะ ทานหวานเย็นกันจ้า หวานเย็นร้อนๆมาทานของเย็นๆ ปกติบางปีน่ะเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะว่ามันจะร้อน มากมาปีนี้มันมี ปกติบางปีน่ะเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะว่ามันจะร้อน มากมาปีนี้มันมี10 องศาขึ้น ร่างกายของเราก็ต้องปรับ ให้เข้ากับอุณหภูมิได้ค่ะ กินใบหม่อนด้วย <laughs> กินลูกหม่อน ลูกหม่อนค่ะเพื่อนๆ แก้ร้อนใน ข้างบนก็จะเป็นน้ำแข็งใส นะคะ แข็งใสอร่อย สวัสดีค่ะ มาต้มใส่น้ำเชื่อมเนี่ย แล้วก็เอาถุงเล็กๆมากรอกน้ำแดงนี่แหละ แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรดีถึงจะ คลายร้อนเนาะ เราถึงจะ ทนอยู่กับความร้อนได้ ค่ะ ความร้อนมันตอนนี้ ไม่รู้จะทานอะไรดีก็เลย ทานหวานเย็นค่ะ